สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการแต่งรูปโทนนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบสีสดๆหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบโทนนี้ก็สามารถแต่งตามประยุกต์ตามไปได้เลย นี่นะคะ สีสดๆมากเลย เราจะใช้ app PicsArt นะคะในการแต่งรูป สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ อันดับแรกเราก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ แล้วก็กดที่ตัวบวกด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรูปเข้ามาค่ะ เราก็ไปเลือกรูปภาพเข้ามาเลยนะคะ รูปนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือค่ะ จากนั้นนะคะให้มาที่สี แล้วเราไปเลือกที่ขัดแย้ง ตัวขัดแย้งนะคะ ให้เราปรับลงมาต่ำสุดเลย บอกก่อนนะคะว่าแต่ละรูปก็คือถ่ายจากแสงที่ไม่เหมือนกัน บางรูปอาจจะมืด บางรูปอาจจะสว่างมาแล้ว เพื่อนๆก็ลองปรับไปดูนะคะ แสงแต่ละรูปมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ความขัดแย้งเราจะเอาแบบให้มันมาติดลบแบบนี้นะ ติดลบ100เลย ทีนี้ความชัดก็เอาขึ้นประมาณ 30 กว่าๆนะคะ ความอิ่มอันนี้เราจะดันขึ้นสุดเลย 100 นะคะ ความอิ่มนี้จะทำให้สีภาพของเรามันสดขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสีสัน เพื่อนๆลองปรับดูนะคะเนี่ย ถ้าเราปรับมากเกินไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ ปรับน้อยเกินไปก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น เราจะเอาแบบไม่ทำให้คนกลายเป็นสีอื่นๆ ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ประมาณ 10 11 นี่แหละ จากนั้นไปไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์เราจะลดมาต่ำสุด100นะคะ ลบ100แล้วก็เงาดันขึ้นมาประมาณ 30 ค่ะ จากนั้นให้เรากดที่เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วเราในภาพนี้เราคิดว่าสีมันยังไม่สดนะคะ เราอยากให้สีมันสดอีก เราก็ไปที่เครื่องมืออีกครั้งค่ะ แล้วก็เลือกสี จากนั้นเรามาเลือกที่ความอิ่มตัวนะคะ แล้วเราจะดันสีขึ้นอีกแบบนี้ค่ะ ใครชอบสดมากเท่าไหร่ก็ดันขึ้นเลยนะคะ เราจะรอบ2เราจะเอาประมาณ 60 62 นะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นเราจะมาใส่เอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ให้เข้ากับรูปภาพของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ fix filter อีก เพราะว่าเราลองแต่ง 3-4 ภาพก็ใส่ฟิลเตอร์คนละอันนะคะ ก็แล้วแต่แสงของภาพนั้นๆ แล้วก็ลองกดดูได้ แล้วเราก็สามารถที่จะลดความจางความเข้มตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะลองเอาประมาณนี้ เราชอบแล้วนะคะ เราก็กดที่เครื่องหมายถูก จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะด้านบน ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองแต่งอีกรูปหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้จะกดกลับก่อนแล้วก็กดไม้บันทึก เดี๋ยวลองเลือกอีกรูปหนึ่งเข้ามานะคะ เอารูปนี้แล้วก็ไปที่เครื่องมือ แล้วก็ไปที่สี ความสว่างเราจะไม่ปรับนะคะ เราจะมาปรับที่ความขัดแย้ง เราจะเอาต่ำสุดเลย -100 ความชัดเจน รูปนี้เราก็จะเอาประมาณ 40 นะคะ แล้วก็ความอิ่มตัวดันขึ้นสุดเลย สีสันก็เพิ่มนิดหน่อยค่ะ สีสัน ประมาณ 9 ไฮไลท์ลดลงมาต่ำสุด แล้วก็เงาเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20-30 ค่ะ 33 แล้วจากนั้นเราก็กดที่เครื่องหมายถูก ทีนี้เราก็คิดว่าสีมันยังไม่สดนะคะ เราก็อยากให้สีมันสดไปอีก เราก็ไปที่เครื่องมือ แล้วไปที่สี แล้วไปที่ความอิ่มตัว แล้วก็ดันเพิ่มขึ้นนะคะ แบบนี้เรากดเครื่องหมายถูก จากนั้นไปใส่เอฟเฟกต์ค่ะ ก็เลือกเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยที่มันเข้ากับรูปภาพของเรานะ กดความเข้มความจางได้เลยค่ะ ชึบนี่นะ แล้วกดเครื่องหมายถูก อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ก่อนที่เราจะนำมาแต่งนะคะ อันนี้ก็ภาพแต่งแล้ว จากนั้นกดบันทึกค่ะ สำหรับใครที่หาวิธีการแต่งรูปภาพแนวนี้อยู่โทนนี้อยู่ก็สามารถลองไปปรับใช้กับรูปภาพของตัวเองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ